สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ แม่ภามาอีกแล้ว แม่ภาพาไปทั่วค่ะ พาไปเรื่อยเลย วันนี้แม่ภาจะพามาทำผัดกะเพราหมูสับค่ะ วันนี้แม่ภาจะใส่บรอกโคลีกับแครอทไปด้วยค่ะ แม่ภาจะเป็นคนชอบทำผัดกะเพราแล้วใส่ผักด้วยค่ะ ใส่บรอกโคลีกับแครอทไปด้วย ได้หมูบดมาจากคอสโก้ค่ะ แม่ภาแบ่งเป็นสามถุงแล้วเข้าช่องฟรีซไว้ วันนี้ก็เลยเอาออกมาละลายค่ะ เอาออกมาละลายสามถุง ปกติถ้าเราทำกินในครอบครัวเราก็ถุงหนึ่งผัด แล้วก็ได้ไปแล้วค่ะมื้อหนึ่ง วันนี้แม่ภาจะทำไปวัดค่ะ ทำไปวัดเลยเอาออกมาสามถุงค่ะ นี่แค่นี้นะคะ นี่คือใบกะเพราของแม่ภาค่ะ แม่ภาซื้อมาตั้งแต่หน้าร้อนแล้วค่ะ ซื้อมาตั้งแต่หน้าร้อนแล้ว เขาขายกำละ 5 ดอล แม่ภาก็มาลวกค่ะ เพราะว่ากะเพรามันไม่ได้มีตลอดค่ะ จะมีเฉพาะฤดูร้อนเท่านั้น ไว้ทำใส่แต่ละครั้ง ส่ำนี้บ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้อง ถ้าเป็นอันกะเพราสดก็กำหนึ่งพุ้นละจ้ะ กำหนึ่งพุ้นละ เวลาเฮาลวกมันก็สิยุบ ยุบแฮงจ้ะ จากว่าอันตะกร้าใหญ่ๆ เนี่ย ยุบเหลืออยู่ถ้วยหนึ่ง พลาสติกแรปค่ะ แรปไว้ เข้าช่องฟรีซจ้ะ เขาก็ยังเขียวอยู่ค่ะ จากหน้าร้อนแล้ว ตอนนี้จะหมดหน้าหนาว ตอนเขายังเขียวสวยอยู่เลยค่ะ วันนี้แม่ภาก็จะเอาออกมาละลายแล้วก็ใส่ผัดกะเพราค่ะ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง ได้เวลาละเลงเพลงตะหลิวแล้วค่ะทุกคน เล่นกับตะหลิวค่ะ ใส่แครอท ใส่ผักตามที่ว่าสุกยากสุกช้า หรือว่าสุกง่ายเราก็ใส่ทีหลังค่ะ ใส่หมูสับลงไป ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่บรอกโคลีลงไป อันนี้จะกลางๆ ผัด แม่ภาจะใส่ผงสำเร็จไปด้วยค่ะ ผัดกะเพราสำเร็จ เพื่อความนัวค่ะ เพราะว่าแม่ภาไม่สามารถใส่พริกกับกระเทียมเยอะได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่กินเผ็ดกันค่ะ เราจะใส่พอประมาณค่ะ ใส่ซอสหอย ใส่ผัดกะเพรา ใส่ใบกะเพราค่ะ ใส่เครื่องสำเร็จเพื่อความนัว ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง กินง่ายๆ ค่ะ สูตรง่ายๆ ของแม่ภาค่ะ เตรียมไว้ผัดๆ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ กะเพราใส่บรอกโคลีกับแครอทของแม่ภาค่ะ รสชาติดีค่ะ กำลังนัวๆ ค่ะ ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าคนที่นี่เขามาอยู่นานเขาไม่กินเผ็ดกันค่ะ ใส่พอประมาณค่ะ ทำไปวัดแล้วก็แบ่งให้ลูกสาวไปฝากลูกสาวด้วยค่ะ ที่โรงพยาบาล เพราะว่าเขาเบื่ออาหารที่โรงพยาบาลค่ะ โอ้ วัดเพิ่นมีอันฮั้วใหม่ค่ะ เฮ็ดฮั้วใหม่ วันนี้ได้เค้กส้มค่ะ ให้พ่อบ้านไปซื้อตอนเช้า หุงข้าวมาด้วยค่ะ ได้ผัดกะเพราของเราเองค่ะ ทำมาร้อนๆค่ะทุกคน แล้วก็ได้ส้มกับกล้วย อันนี้เป็นของชอบของญาติแม่และพี่ชายลูกชายที่จากไปค่ะทุกคน มาทำบุญหาเทวดานางฟ้าบนฟ้าค่ะ แล้วขอพรให้ลูกสาว
วันนี้ย้ายเตียง เป็นห้องคู่ มี2เตียง อีกฝั่งหนึ่งเป็นคุณยาย คุณยายไม่สบายนอนคนเดียว ย้ายเตียงมาอยู่ห้องคู่ เพราะว่า ห้องนั้นเป็นห้อง เฝ้าระวัง เขาเอาคนป่วย ใหม่เข้าไป อยู่นานเกินไปแล้วบอกว่าออกจากห้องนั้นให้ได้กลับบ้านเลย สุดท้ายย้ายมาอยู่ห้องคู่
Need a hand with
เจาะเลือด 3 รอบแล้ววันนี้
Not now, after this.
รอบที่3ของวัน
ผลิตเลือดไม่ทันแล้วค่ะ กินเยอะ หาอะไรให้กินทั้งวัน แต่ก็ผลิตเลือดไม่ทัน เขามาเจาะเอาทุกวันทุกวัน บางวันก็3รอบ บางวันก็หลายหลอด
สมาคมคนเฝ้าไข้ต้องได้รับรางวัลแล้ว อาทิตย์กว่าแล้ว ตี 5เหมือนมันเคย ตี 5ลุกปั๊บ นั่งรอไปวัด ทำกับข้าวเสร็จได้นั่งรอ เป็นประวัติศาสตร์ ครั้งแรกในชีวิต
ที่วัดไม่มีอะไรน่ากินเลยวะ
คุณหมอต้องให้รางวัลละเฝ้าดีเด่น
ขี้เกียจแล้วจะออกไปมา
มาทุกวันทุกวัน เตียงอื่นไม่มีใครมา เราไม่ได้
อยู่บ้าน
มาวันหยุด วันหยุดฝรั่งหอบฝรั่งมานั่งเฝ้ากัน
อืมอยู่กับเรานั่นแหละ อยู่บ้านอยู่กับเรา อืม
คุณยายเตียง
อยู่บ้านกับเรานั่นแหละ
คุณยายเตียง
อืมไม่ต้องไปไหนหรอก
ข้างๆ เจ็บปวด ร้องไห้
เออ
แกอยู่คนเดียวแกร้องไห้
ทำไม อืม อยู่ไปไม่ได้
พาเดินเล่นคลายเครียดนิดนึง ไปไหน ครัวก็ตรงไปนู่นน่ะ ตรงไปนู่นข้างหน้า ตรงอันนี้ไม่ใช่
นอน มันต้องมานอนที่นี่แล้ว
ไม่ นี่ห้อง ทดลองเขา ห้องแลบคือห้องทดลอง อันนี้อาหารเห็นตั้งแต่ มันอาหารตั้งแต่เมื่อเช้า ใส่คนป่วยไม่กิน
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่ นี่ห้องครัว
นิดเดียวเอง
นิดเดียวไง สิ
กินกาแฟไหม
จะกินอ่ะ
ให้แม่กิน
กินก็ได้
4 โล
ทำเลย ทำกาแฟ มีคนทำกาแฟให้กิน แบกสายมาด้วยทำกาแฟให้ หาอะไรทำแก้เครียด กาแฟรสชาติแบบ
ใส่นมด้วย
รสชาติไม่มีเลย
ใช่เหรอ สองช้อนไหม
ไม่ไม่ <laughs> เดี๋ยวจะตาตั้งไง <laughs> ตาตั้งนอนไม่ได้
ที่นี่อ่ะ
พูด ใส่น้ำตาลกันดิ น้ำตาลสอง
น้ำตาลสอง ใครใส่ไม่ได้หรอ มาด้วยกัน
มาด้วยกัน ฝากเพื่อนมาด้วย เข็นเสายามมาด้วย
น่ากลัว
เออ ระวังมันกระเด็นใส่ตัวเอง
เป็นน้ำร้อนที่น่ากลัว หอมอยู่นะ หอมอยู่นะ
ใส่น้ำเยอะ
อ้าว เทออกอ่ะ
นั่นแหละเท่านั้นแหละ
น้ำตาลอันนี้ไหม
ไม่เอา
ทำไม
ขาดความหวาน
อันนี้น้ำตาลอ้อย
ใส่น้ำตาลสอง อืม
มีเครื่องปิ้งขนมปังด้วย
เห็น นมอยู่ในกล่องนู่นกล่องใน
เอานมด้วยเหรอ
อ่า
ทำไมลูกค้าเรื่องมากจัง
นี่มันก็ต้องให้ครบสูตรสิ
เอาเกียร์ เอานมเกียร์
นมอันเดียวก็พอมั้ง ทำก็ต้องทำให้ครบสูตร
ลาเต้
อือหือมีการทำ <laughs>
ยังไหม
ไปเรียนบาริสต้ามาไม่ทำเป็นรูป นั้นให้แม่ นมอันนี้มันทำไม่ได้ต้องเอาเข้าเครื่องเป่าให้มันเป็นฟองก่อน
กาแฟยิ่งไม่มีรสชาติอยู่เอาอีกอันไหม
นะพอแล้วเดี๋ยวมันจืดไป ใส่นมเยอะ
นี่ไง กาแฟนี่
เดี๋ยวกลายเป็นนมไม่เอากาแฟมันจะแข็งไป มันกาแฟอ่อนๆพอ ซองหนึ่งกำลัง
ไม่อะไรก็ทิ้ง
ขอบคุณค่ะเอาไม้ทิ้งสิ
ไม่คนหรอ
คนแล้วไงตัวเองคนไป10 รอบแล้ว
คนใหม่ได้
ไม้ไปเลย
ก็คนใหม่
เอาคนอีก กาแฟ1แก้วบริการจาก ผู้อยู่อาศัยจริง
เอากาแฟอีกไหม
<laughs> พอแล้ว ทำต่อ ยังอยากทำต่อ ทำชาไปให้พ่อด้วย ทำกาแฟให้แม่ นะครับไปอยู่ประจำครัว อยู่ประจำครัวคอยชงกาแฟ ชงชา เครื่องใส่ยาสลายเลือด ยานี้ถ้าถอดก็คือมันก็หมดฤทธิ์ เราใส่เพราะว่า
ใส่นมไหม
ไม่ใส่นมแต่น้ำตาล2
น้ำตาลสด
ใส่เพราะว่า วันอังคารจะถอดออกแล้วไป ผ่าตัด เจาะเอาเนื้อตัวอย่าง นี่ เทเลยก็ไม่ได้ต้องเล่นกัน ไม่งั้นมันไม่มัน ต้องเขย่าเขย่า เล่น น่ะ ถ้าไม่เล่นก็ไม่กระเด็น
ชาเข้มข้น เอานมไหม
ไม่เอาเขาไม่กินนม
เอาเข้มไหม
เขาชอบเข้มนิดนึง เรา อันนั้นก็น่าจะเข้มนะน้ำน้อยไป พอแล้วแหละ
ไปทีเลยนะ สิ่งที่เราทำนะ มีน้ำตาลข้างๆด้วย
มาคนป่วยมาอีกแล้วเนาะ
มาทำอะไร
เอาเขาออกไป อ๋อเขาออกไปเดินข้างนอก เดินรับ
เดินมาเหรอ
ลม ไม่คนเข็นรถเข็น ได้แล้ว
เอานมไหม
ไปฝากพ่อไม่เอา <laughs> ถาม8 รอบแล้ว
ทำไมไม่เอา
ก็ไม่เอาไงเขาไม่กินนม
มิลที ไม่รู้จักมิลทีเหรอ
ไป